สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักของต้อมทุกๆท่านนะคะ มาดูหุ้นสามรัฐ วี ไอ พี นะคะเพื่อนๆมาดูแนวทางกันเลยเนาะต้องวันนี้ต้องมาช้าหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะจามแล้วเสียงเป็นแบบไม่มีเลยนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นเป็นไข้หรือว่าเป็นหวัดหรือเปล่าเสียงหายเลยนะคะ เนาะมาดูแนวทางกันเลยนะคะศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ สอง แล้วก็เลขห้านะคะทุกคนเนาะเลขเด่นอยู่ตรงกลางนะคะ เด่นจะเป็นเลขเจ็ดและเลขสี่เนาะ มาดูตัวเจาะนะคะทุกคน เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะคะเจ็ดสี่เนาะ เลขสี่นะคะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่งนะคะแล้วก็สี่ห้าเนาะ ตัวกันนะคะอยู่ตำแหน่งนี้เป็นเลขแปดนะคะเนาะมีแปดศูนย์นะคะ แปดหนึ่งเนาะแปดห้านะคะเลขที่ต้องชอบศูนย์หนึ่งตำแหน่งข้างบนตรงนี้นะคะสองห้าตำแหน่งข้างล่างนะคะแล้วก็แปดเจ็ดเนาะ นะคะสายวิ่งรูดค่ะเลขเจ็ด แล้วก็เลขสี่นะคะ เนาะมาดูตัวเน้นกันค่ะ เจ็ดสี่ สี่หนึ่งนะคะ สี่ห้าเนาะแปดหนึ่งนะคะแปดห้าแล้วก็ สองห้านะคะท่านไหนที่จะจิ้มเลขเบิ้ลนะคะระวังหนึ่งหนึ่งกับสองสองนะคะนะมาต่อกันที่เม็ดเดียวนะคะวิ่งรูดตัวเดียวแค่นๆเลยเลขหกนะคะนะ มาดูตัวเจาะเลขหกนะคะมีหกศูนย์ หกหนึ่งนะคะหกสาม หกสี่นะคะแล้วก็หกเจ็ดเนาะ มาต่อกันที่สูตรวัดดวงเลยนะคะตรงนี้เพื่อนๆแคปหน้าจอไว้เลยนะเดี๋ยวไปจิ้มกันไม่ทันนะคะต้องต้อง กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะมาแอบ มาดึกหน่อยนะคะเกือบจะไม่ทันอ่า หุ้นอังกฤษ วี ไอ พี นี่ไม่ทันเลยนะคะ นะแคปหน้าจอไว้เนาะมาต่อนะคะตรงนี้ วิ่งรูดนะคะเนาะสูตรวัดดวงรัสเซียนะคะเลขเก้าและเลขสี่นะคะมาดูตัวเจาะกันค่ะ เก้าศูนย์นะคะเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่นะคะ เก้าหกเนาะส่วนเลขสี่ค่ะสี่ศูนย์ สี่หนึ่งนะคะ สี่สอง สี่ห้าแล้วก็สี่เจ็ดนะคะ เนาะมาต่อค่ะตัวเน้นเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่นะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง นะคะ เนาะ มาต่อกันที่สูตรวัดดวงเยอรมันนะคะ แอดยังไงคะ คืออะไรเอ่ยเนาะ แอดไลน์เหรอคะ หรืออะไรเนาะ มาต่อนะคะ ตรงนี้วัดดวงเยอรมันนะคะ เดี๋ยวจิ้มกันไม่ทันเนาะ วิ่งรูดเลขเจ็ดและเลขแปดนะคะ มาดูตัวเจาะค่ะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง นะคะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ นะคะ แล้วก็เจ็ดเก้าเนาะ มาต่อนะคะ เลขแปดเนาะ แปดศูนย์ นะคะ แปดหนึ่ง เนาะ แปดสี่ นะคะ แปดห้า แปดเจ็ด นะคะเนาะ มาต่อนะคะ ตรงนี้ตัวเน้น เจ็ดศูนย์ นะคะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ นะคะ แปดหนึ่ง แล้วก็แปดสี่ นะคะ มาต่อ มาต่อนะคะทุกคน มาต่อกันที่อังกฤษนะคะ วิ่งรูดตัวเด่นเนาะ จะเป็นเลขสามและเลขสามและเลขศูนย์นะคะ เนาะ มาดูตัวเจาะเลขสามกันนะคะ ทุกคน มีสามศูนย์นะคะ สามหนึ่ง สามห้านะคะ สามเจ็ดเนาะ แล้วก็สามเก้านะคะ มาดูเลขศูนย์กันบ้างนะคะ ทุกคน ศูนย์ศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่นะคะ ศูนย์เจ็ดเนาะ แล้วก็ศูนย์แปดนะคะ ตัวเน้นนะคะเพื่อนๆ สาม สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ดนะคะ หนึ่งศูนย์เนาะ แล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็แปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ มาต่อกันที่ เลขชุดสามตัวนะคะ ชุดแรกเนาะ ศูนย์เจ็ดสี่นะคะ เจ็ดสี่หนึ่งเนาะ แปดศูนย์หนึ่งนะคะ สี่เจ็ดสามเนาะ เจ็ดแปดหนึ่งนะคะ แปดสี่ศูนย์ ทุกคนคัดจมูกมากเลยตอนนี้นะคะ ต้องจามก่อนที่จะขึ้นไลฟ์หลายรอบมาก แล้วก็จามไม่หยุดทุกคน แล้วก็แบบพูดเสียงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์สักทีเนาะ ว่าจะทำเป็นสไลด์แล้วนะคะ หนึ่งแปด เนาะ หนึ่งแปดห้า อันนี้ แปดสี่ศูนย์นะคะ แล้วก็ เจ็ดสามเก้านะคะ เก้าสองห้า เนาะ แล้วก็ ห้าสี่เจ็ดนะคะ อย่าลืมกันเลขหกกับเลขเก้าด้วยนะคะ เนาะ อย่าลืมกันเลขหกกับเลขเก้านะคะ นะ ขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ของตั้มทุกท่านรวยๆปังๆนะคะ รีบออกไปจิ้มกันเด้อ เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ เนาะสำหรับเลขธูปนะคะ เป็นตัวนี้นะ เดี๋ยวต้องเอาเอากระถางธูปไปจุดแท่งใหม่นะคะสำหรับ ดาวโจนส์คืนนี้นะคะ เลขธูปก็คือสองสี่แปดนะคะ ตรงนี้ในกรอบถ้าเพื่อนๆชอบก็ตามได้เลยนะคะนะ นอกกรอบเป็นตัวที่แปลงจากตรงนี้ค่ะ ที่เป็นสีแดงตรงนี้ค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องไม่ต้องเล่นนะคะ จิ้มแต่ตัวที่มีกรอบในกรอบก็พอนะคะ สวัสดีค่ะ คุณ อ่าคอนคอนหรือเปล่าคะไลน์ไปแล้วแต่ไม่มีใครตอบไลน์ไปเบอร์นี้หรือเปล่าคะ ไลน์มาเบอร์นี้หรือว่าไลน์มาอ่า บ้านนำโชคคะโอ้ยทุกคนต้องจะจามอีกแล้ว ไลน์มาอันนี้หรือเปล่าคะ หรือว่าไลน์มาตรงเบอร์โทรตรงนี้คะ ถ้าไลน์มาตรงเบอร์โทรตรงนี้ข้อความไม่แจ้งเตือนนะคะต้อมจะไม่เห็นข้อความเลยเนาะ ถ้าไลน์มาอันนี้เดี๋ยวต้อมไล่ตอบตอน เย็นอีกทีหนึ่งนะคะเนาะตอนดึกๆอะค่ะเดี๋ยวต้อมไล่ ตอบคอมเมนต์นะคะนะตอบไลน์อีกทีหนึ่งเด้อ นะคะ เนาะทุกคนต้อมขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะท่านไหนสนใจเข้าไลน์กลุ่มแนวทางก็แอดไลน์มาตรงนี้นะคะสนใจเข้ากลุ่มฟรีแอดไลน์ L U C K Y ขีดตรงกลางเลขเก้าเก้าตัวนะคะบ้านนำโชคเก้าเก้าท่านไหนสนใจบูชาธูปนะก็แอดไลน์นี้มาได้นะคะธูปนะคะเนาะสามสิบแท่งนะคะเก้าสิบเก้าบาทนะคะเนาะ ตรงนี้นะคะสามสิบแท่งราคาเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็ชุดที่มีถุงแดงเรียกทรัพย์นะคะทุกคน เนาะตรงนี้นะคะ ยี่สิบแท่งบวกถุงแดงเรียกทรัพย์ตรงนี้ก็ยี่สิบบาท ยี่สิบแท่งบวกผ้ายันนะคะก็ เก้าสิบเก้าบาทขอโทษนะคะเก้าสิบเก้าบาทเด้อนะคะยี่สิบแท่งบวกผ้ายันเก้าสิบเก้า ยี่สิบแท่งบวกถุงแดงเรียกทรัพย์ก็เก้าสิบเก้านะคะสามสิบแท่งนะคะตรงนี้เก้าสิบเก้าบาท นะคะเนาะ แอดไปแล้วนะครับยังไม่มีคนตอบแอดไปอ๋อค่ะเดี๋ยวต้องไล่ตอบอีกทีนึงนะคะต้องลงแนวทางในกลุ่มนะคะยังไม่ได้ตอบอ่าข้อความใครใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะลงแนวทางในกลุ่มเพราะตอนเย็นมีลาวเยอะมากนะคะแล้วก็มีหุ้นสามรัฐด้วยนะคะเดี๋ยวตอนจบดาวโจนส์นะคะเดี๋ยวก่อนที่ขึ้นไลฟ์เดี๋ยวต้องไปตอบอีกทีนึงเนาะนะคะ เนาะมีตอนนี้นะคะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ ที่ต้อมยังไม่ได้ตอบอ่าไลน์นะคะ ก็จะมี เนี่ยค่ะ เดี๋ยวต้องไปตอบอีกทีนึงเนาะ นะคะ ตรงนี้ นะคะ เนาะ ต้องขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนชอบแนวทางที่ต้อมให้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วย แล้วก็ตรงนี้อย่าลืมเลขธูปนะคะนะขอบารมีไอ้ไข่ให้โชคให้ลาภนะคะ หุ้นสามรัฐตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกันนะคะ ใครผิดหวังจาก รัฐบาลไทยนะนะคะ มาแก้มือเนาะหุ้นสามรัฐนะคะ แล้วก็หุ้นสามรัฐ วี ไอ พี แล้วก็เดี๋ยวต่อด้วยดาวโจนส์นะคะ เดี๋ยวต้องไปจุดธูปนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ หุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี ดาวโจนส์และดาวโจนส์สตาร์ เพราะว่าถ้าดึกไปต้องว่าเสียงต้องไม่มีแน่ๆเลยทุกคน ตอนนี้ก็เสียงแบบคัดจมูกมากเลยนะคะ นะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย